ในยุคที่การใช้ไอทีแพร่หลาย แต่ว่าความรู้เกี่ยวกับการหลอกลวงบนโลกอินเทอร์เน็ตของผู้ใช้ทั่วไปยังไม่ทันกับการเติบโตของเทคโนโลยีนะครับ ก็ทำให้มีการหลอกลวงสร้างความเสียหายบนโลกออนไลน์เกิดขึ้นเป็นประจำ อย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายรายหนึ่งนะครับ โดนหลอกให้กรอกข้อมูลสำคัญของตัวเอง บนหน้าเว็บไซต์ที่ทำเลียนแบบของจริง จนทำให้คนร้ายได้ทั้ง username และ password ของบัญชี Apple ของเขาไปทำการสั่งซื้อของได้ ซึ่งผู้เสียหายใช้ความพยายามอย่างมาก ในการสืบหาคนร้ายด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ก็อยากให้เรื่องนี้เป็นตัวอย่างให้กับท่านอื่นๆ เพื่อระวังตัว ติดตามรายละเอียดกับคุณปานระพีรพิพันธ์ครับ
ในยุคที่การใช้ไอทีแพร่หลายมากขึ้น การหลอกลวงบนโลกออนไลน์นั้นก็สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ อย่างเช่น กรณี phishing หรือว่าการหลอกโดยที่คนร้ายหลอกให้ผู้เสียหายกรอกข้อมูลส่วนตัว รวมไปถึง username password ให้กับคนร้ายด้วยตนเอง โดยหลงเชื่อว่านี่ก็คือเว็บไซต์ของจริงนะคะ ก็เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำค่ะ อย่างกรณีที่ผู้เสียหายมาร้องกับข่าว 3 มิตินะคะว่าเขาถูกขโมย Apple ID ด้วยวิธี phishing เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เอา Apple ID นี้ไปทำการซื้อของมูลค่ากว่า 60,000 บาท คดีก็คืบไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็อยากจะให้สามารถจับคนร้ายให้ได้ เพื่อที่จะไม่ไปก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นอีก แล้วก็อยากจะให้กรณีของเขามาเป็นเครื่องเตือนใจให้กับท่านอื่น ๆ ด้วยค่ะ Phishing ก็คือการหลอกให้เหยื่อเป็นผู้กรอกข้อมูลสำคัญให้กับคนร้ายด้วยตนเอง ซึ่งมักจะหลอกให้คลิกลิงก์ที่จะพาเข้าสู่เว็บปลอม ที่ทำหน้าตาเลียนแบบของจริง แล้วก็ให้เหยื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปเพื่อขโมยข้อมูลเหล่านั้นค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาคนร้ายมักจะทำหน้าเว็บปลอมของสถาบันการเงิน หรือว่าหน้าเว็บให้กรอก username password หรือข้อมูลอื่นๆ ซึ่งจะทำให้เหมือนกับของจริง หากไม่สังเกตให้ดีก็จะหลงเชื่อได้ง่าย และกรอกข้อมูลลงไปตามจริง และเมื่อคนร้ายได้ข้อมูลเหล่านั้น ก็จะสวมรอยเป็นเจ้าของตัวจริงทำธุรกรรมการเงินได้ง่าย ๆ ล่าสุดการ phishing มาในรูปแบบหลอกขโมย username password ของบริการอื่นๆ อย่างเช่น บัญชีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ Apple ซึ่งมักจะผูกกับบัตรเครดิต หรือที่เรียกว่า Apple ID อย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายรายนี้ เป็นการหลอกลวงนำเรื่องที่อยู่ในกระแสและได้รับความนิยมมาเป็นตัวล่อ เช่นการโหลดสติ๊กเกอร์ของโปรแกรมแชทยอดนิยมอย่าง LINE ในคืนเกิดเหตุ คุณสนธิชัยนอนเล่นอินเทอร์เน็ตด้วยโทรศัพท์มือถือ iPhone แล้วก็พบกระทู้แนะนำขั้นตอนวิธีการให้สามารถโหลด LINE สติ๊กเกอร์ที่แจกฟรีในเครือข่ายญี่ปุ่น แต่ไม่มีในไทย โดยบอกว่าให้เปลี่ยน Apple ID ไปเป็นของญี่ปุ่น ซึ่งให้คลิกที่ลิงก์ที่เปิดหน้าเว็บขึ้นมา หน้าตาเหมือนเว็บ Apple ที่คุ้นเคย ให้ล็อกอินด้วย Apple ID ซึ่งแท้ที่จริงแล้วก็คือเว็บปลอมที่หลอกขโมย Username และ Password แต่ผู้เสียหายยังไม่ทันรู้ตัว วันรุ่งขึ้นคุณสนธิชัยได้รับ SMS จากธนาคารว่ามียอดการใช้บัตรเครดิต 66,500 บาท เรียกเก็บจากบริษัท Apple ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ซื้อ จึงรีบโทรไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ผู้ให้บริการบัตรเครดิตดังกล่าว เพื่อระงับการจ่ายครั้งนี้ก่อน รวมทั้งให้อายัดบัตรเครดิตใบนี้ด้วย แต่ call center ของธนาคารแจ้งว่ายังไม่สามารถระงับการจ่ายได้ โดยให้เหตุผลว่าธนาคารเป็นเพียงคนกลางในการซื้อขายเท่านั้น ด้วยความกังวลใจจึงรีบโทรติดต่อบริษัท Apple ในสิงคโปร์เนื่องจากไม่มีสาขาในไทย จนได้ทราบว่ามีการสั่งซื้อ MacBook Pro ด้วย Apple ID ของตน โดยที่ตนไม่ได้เป็นผู้สั่ง และให้ส่งไปที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ซึ่งภายหลังไปดูตามที่อยู่ดังกล่าวก็พบว่าเป็นบ้านร้าง คุณสนธิชัยจึงขอให้ Apple ยกเลิกคำสั่งซื้อดังกล่าว ซึ่งก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์กว่าจะยกเลิกได้ ที่แย่ไปกว่านั้น คนร้ายยังได้เข้าไปทำการเปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยน Security Question จนทำให้คุณสนธิชัยไม่สามารถใช้งานบัญชี Apple นี้ได้อีกต่อไป และคนร้ายยังได้ข้อมูลของคุณสนธิชัยไปเกือบทั้งหมด เพราะมีการ backup ข้อมูลของตนเอาไว้ผ่าน iCloud อันเป็นบริการเก็บข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือไปไว้บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็มีทั้งรูปถ่ายและโน้ตที่จดรหัสธนาคารต่างๆ เอาไว้ด้วย อันเป็นสิ่งที่คุณสนธิชัยกังวลมากที่สุด
ทุกคน
ผู้เสียหายขอคำแนะนำจากอาจารย์ปริญญาผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ต
ถ้าใครไม่ไปไม่ขวนขวายไม่อะไรไม่ลงความคิดไม่ติดต่อคนนู้นนี้ ก็จะหา
แล้วก็ไปแจ้งความจนในที่สุด
มันคงจะมีกระบวนการที่น่าจะ
พันตำรวจโทสรรเพชรหนูทองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็เป็นผู้รับคดีนี้ไว้
เรียกว่า solid หรือว่าค่อนข้างแน่นอน ว่าในรายการผมว่าออกวิธีการดี
เมื่อสืบค้นดูจากประวัติการใช้โทรศัพท์มือถือเบอร์ที่ระบุไว้ในการสั่งซื้อ ก็พบว่าด้วยเบอร์เดียวกันนี้
นี่ทำงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
มีการติดต่อกับ DHL อยู่หลายครั้ง และยังพบว่านอกจากกรณีของคุณสนธิชัยแล้ว ยังมีคำสั่งให้ไปส่งของที่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง ในอำเภอคลองหลวงปทุมธานีอีกด้วย ขณะนี้ตำรวจได้ประสานขอข้อมูลเพิ่มเติมไป 3 ส่วนเพื่อนำมาเชื่อมโยงคดีและสืบหาคนร้ายต่อไป ก็คือ 1. จาก True ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่คนร้ายใช้ในการโพสต์ข้อความหลอกลวง 2. มหาวิทยาลัยที่มีการระบุให้ส่งของไป 3. ข้อมูลทะเบียนราษฎร์เพื่อตรวจสอบชื่อผู้รับของปลายทาง ซึ่งทั้งหมดนี้ตำรวจยังไม่ได้รับข้อมูลกลับมาค่ะ
ในกลุ่ม
ในส่วนของธนาคารเจ้าของบัตรเครดิตของคุณสนธิชัยนั้นข่าว 3 มิติได้สอบถามไปทางหน่วยงานสื่อสารองค์กรธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้รับคำตอบว่าทางธนาคารไม่ได้มีการตัดวงเงินและลูกค้ายังไม่ได้เสียเงิน สำหรับกรณีนี้นับว่าโชคดีที่ผู้เสียหายสามารถระงับการเสียเงินกว่า 60,000 บาทไว้ได้ทันสำหรับท่านอื่นๆถ้าหากพบว่าตนเองถูกหลอกลวงบนโลกอินเทอร์เน็ตพันตำรวจโทสรรเพชรแนะนำว่าให้ไปแจ้งความที่โรงพักในท้องที่ที่เกิดเหตุจากนั้นสน.ท้องที่จะประสานไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อทำการสืบคดีต่อไปแต่ด้วยความที่กำลังของเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ยังมีอยู่น้อยมากจึงทำให้แต่ละคดีอาจต้องใช้เวลานาน
ทำลองเยอะอยู่นะครับโห เพราะละ
ด้านอาจารย์ปริญญามองว่าอาชญากรรมบนโลกอินเทอร์เน็ตยังไม่มีการจับอย่างจริงจังทำให้เด็กเยาวชนหรือคนทั่วไปเดินเข้าสู่ด้านมืดกลายเป็นมิจฉาชีพกันมากขึ้นขณะที่กฎหมายนั้นมีแต่การนำกฎหมายมาใช้และการจับกุมยังมีไม่มาก
50 คน พอพับกราฟออกมาที่เป็น exponential เลยไม่ได้เป็น linear นะ กราฟมันไม่เคยเข้าไปละเอียด โอ้ดี ใช้แบล็คเบอรี่มากสุดใช้เฟซบุ๊กมากสุดถามว่าตรงนี้
อีกทั้งเครื่องมือในการแฮ็กก็ง่ายขึ้นทำให้จำนวนแฮกเกอร์ในปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ
มันก็จะ ที่ถูกถามมาตอบสองคำถามใน 5คำถามได้คุณแฮกเกอร์ในเมืองไทยเมื่อ10 ปีแล้วนะผมอาจจะบอกได้ว่าไม่ถึง100 คน ตอนนี้ผมบอกได้เลยเป็นพัน ทุกคนต้องช่วยตัวเองป้องกันตัวเองมีสติในการใช้งานเน็ต
การป้องกันตนเองที่เราทุกคนทำได้ ก็คือระมัดระวังก่อนที่จะคลิกลิงก์อะไร และเมื่อคลิกไปแล้วเปิดหน้าเว็บไซต์ให้กรอกข้อมูลอะไรขึ้นมา ก็ให้สังเกตที่อยู่เว็บไซต์ด้วยว่าถูกต้องน่าเชื่อถือหรือไม่ค่ะ อย่างเช่นในกรณีนี้ URL หรือว่าที่อยู่เว็บไซต์ของหน้าเว็บที่เปิดขึ้นมาให้กรอก Apple ID นั้นมีความผิดปกติค่ะ ก็คือโดเมนหลักของเว็บนี้ ซึ่งก็คือ thmy.com ไม่ใช่ apple.com ถึงแม้ว่าบางส่วนของที่อยู่เว็บไซต์นั้นจะมีคำว่า Apple ก็จริง แต่คำว่า Apple นั้นเป็นเพียง subdomain ของ thmy.com ซึ่งจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ อีกทั้งยังควรหาความรู้ศึกษาเทคนิคการหลอกลวงเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันในการใช้งานอินเทอร์เน็ต
แบบยังได้ ดีไหมฮะ
โดยเฉพาะการใช้งานด้วยสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตซึ่งก็คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่พกติดตัวตลอดเวลาและยังเป็นเป้าหมายใหม่ที่สำคัญของการก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันอีกด้วย
ไหมฮะ ไม่กว่าจะฝึกไปเก่งขนาดนี้ไอตัว top 10 แล้วก็สไลด์พวกนี้ด้วยเดี๋ยวผม copy ให้อีกทีนึงดีไหม
ถามว่าอยากให้จับตัวคนร้ายได้ไหมผมอยากให้จับให้ได้นะครับ ผมอยากให้เป็น เคสตัวอย่างของสังคมนะครับว่าคนทำผิดจะต้องได้รับการลงโทษอย่างไร คือผมไม่ได้มี ความโกรธแค้นอะไรกับคนร้ายเป็นการส่วนตัวนะฮะแต่ว่า อยากจะป้องปราม คนอื่นๆซึ่งมีความรู้ความสามารถควรจะเอาไปทำ ด้านดีๆดีกว่านะครับดีกว่ามา หลอกลวงให้บุคคลเขาเสียหายอย่างนี้นะครับ
ปานระพี รพิพันธ์ ข่าว 3 มิติ